เราจะรายงานสถานการณ์สดๆรอบโลกให้ท่านได้รู้ที่นี่
ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นที่ไหนของทุกมุมโลก คุณจะทราบได้ที่นี่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณสังคมครับ บุคคลที่เห็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งหัวหลุด สวัสดีครับคุณสังคม
สวัสดีครับ
อ๋อคุณสังคมเห็นเหตุการณ์นี้ได้อย่างไรคะ
เออคือผมเป็น เป็นครับไม่ใช่
ครับคุณผู้ชมครับสักครู่นะครับ ขณะนี้มีรายงานสดมาจากมณฑลเหอหนาน ผู้ว่าการมณฑลได้เดินทางไปดูหมีแพนด้าคลอดลูกแล้วครับ
โอ้
ความคืบหน้าเราจะรายงานให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่าครอบครัวกูไปไหน
ครับคุณสังคมครับ
จ๋า
หัวเขาหลุดแล้วเขามีชีวิตอยู่เหรอครับ เป็นไปได้เหรอครับ
เป็นไปแล้วครับเหมือนคนแล้วนี่แหละครับไม่เน่าไม่เปื่อยแล้วครับครับผม
อ๋อคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ
ฮะ
มีรายงานสดค่ะ มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้ค่ะเราได้ผู้ชนะการแข่งขันกินฮอทดอกชิงแชมป์โลกแล้วค่ะ เขาเป็นคนไทยด้วยนะคะ นั่นคือป้าปอบค่ะ ป้าปอบเนี่ยนะคะ ตอนนี้เขาเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ป้าปอบออกจากห้องน้ำแล้วแล้วก็เราจะสัมภาษณ์กันสดๆที่นี่เลยค่ะอ๋อคุณสังคมคะคุณสังคมคิดว่าป้าปอบจะคลอดลูกออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียคะ
อืม อืม ผมคิดว่ามีขนแน่ละครับ